บริษัทพิมานมีเดียจำกัด สื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มาพร้อมกับแบบทดสอบออนไลน์ ตอบโจทย์การศึกษาในศตวรรษที่ 21 สื่อการเรียนการสอน สาขาวิชาช่างยนต์ ประกอบด้วยเนื้อหา 6 สาระการเรียนรู้ ดังนี้ 1. สื่อการเรียนการสอน เครื่องยนต์แก๊สโซลีน 2. สื่อการเรียนการสอน เชื้อเพลิงและวัสดุหล่อลื่น เรื่อง ความรู้เกี่ยวกับเชื้อเพลิงและวัสดุหล่อลื่น 3. สื่อการเรียนการสอน กลศาสตร์เครื่องกล เรื่อง การประยุกต์ใช้ในงานเครื่องกล 4. สื่อการเรียนการสอน พื้นฐานงานขับรถยนต์ เรื่อง พื้นฐานงานขับรถยนต์ 5. สื่อการเรียนการสอน งานเครื่องยนต์เล็ก เรื่อง การถอดประกอบเครื่องยนต์เล็ก 6. สื่อการเรียนการสอน งานจักรยานยนต์ เรื่อง เครื่องยนต์รถจักรยานยนต์ เสริมสร้างความรู้ให้ผู้เรียน มีความเข้าใจ เกี่ยวกับงานถอดประกอบเครื่องยนต์แก๊สโซลีน เชื้อเพลิงและวัสดุหล่อลื่น กลศาสตร์เครื่องกล พื้นฐานงานขับรถยนต์ งานถอดประกอบเครื่องยนต์เล็ก และงานจักรยานยนต์ เพียงสแกน QR Code หัวข้อที่ต้องการเรียนรู้ เข้ารับชมวิดีทัศน์ ผ่านระบบออนไลน์ หรือสามารถทำการบันทึกบุ๊กมาร์กเก็บไว้เพื่อเรียนรู้ในชั่วโมงว่างจากการเรียน ได้ทุกที่ทุกช่วงเวลา แผ่นป้ายผลิตจากไวนิล สีสันสดใส ทนทาน พร้อมกรอบรูปที่แข็งแรง สวยงาม ขาตั้งที่เคลื่อนย้ายสะดวก แข็งแรง เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน ในห้องเรียนและชั่วโมงว่างจากการเรียน สนใจสั่งซื้อ ติดต่อฝ่ายขาย โทร 02 924 6316